เซ็ตสึนะจิ้งจอกสาววาคิรีใหม่ tier God มาให้เพื่อนๆเปิดเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ สวัสดีครับผม MRSilver ในเกม Yggdra Chronicle ณตอนนี้ตู้ rate up จิ้งจอกมายา เซสึนะ เราสามารถเปิดเขาได้แล้วหนึ่งวาคิรีที่เพื่อนๆไม่ควรพลาด เพราะสามารถใส่หลับได้แบบต่อเนื่อง ไม่ว่าจะเป็นการโจมตีแบบปกติ หรือจะใช้ skill ultimate ยังมีถูกพิษและใบจาก skill สอง ส่วน skill ที่ หนึ่ง จะสร้างความเสียหายได้โคตรแรง เขาเป็นตัวสายเวทมนต์เน้นโจมตีเดี่ยวที่ปั่นป่วนแบบสุดๆ ยังไงถ้าพลาดตอนนี้พลาดแล้วอาจจะพลาดเลยนะครับ แล้วก็ควรที่ต้องทำห้าดาวด้วยอย่างน้อย งั้นก็เดี๋ยวผมพามาลองเปิดกันดูหน่อยละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไงนะ จัดไปเลยละกันนะครับ จะได้ลองเอามาเล่นด้วย นี่แหละ หมุนแกลก สีฟ้าเข้าไป <laughs> โอ้โหโหดมาก นี่นะครับ ดวงไม่ใช่ว่าจะดีทุกรอบ เดี๋ยวดูนะ เหลืออีกหกสิบหกครั้ง จัดไปอีก นี่รอบนี้มาแน่นอน เชื่อผมสิ สีฟ้าอีกแล้ว อย่าบอกนะว่าการันตีรออยู่ ไม่เอาไม่ได้ มาสักสองสามลุงก็จะดีมาก จะได้ประหยัดคลิปเศษ เดี๋ยวไม่พอนะครับ เปิดไปอีกสิบ หนึ่งพันสองร้อย อย่างน้อยๆ จะหลุดเลทหรือเปล่าก็ยังไม่รู้ ทองมาสี่นะครับ ไป และจัดไปอีกสิบครั้ง โหลด และหมุน แก๊กแบบนี้ ไม่ได้ลุ้งแล้วก็ไม่ได้ลุ้นนะครับ แล้วก็ไปต่ออีกสิบนะครับ จัดไป ได้ไหม เออโห ฟ้ายาวเลย วันนี้ไม่มีเลท แต่น่าจะต้องปล่อย แล้วสินะ ปล่อยเลทปล่อย ครับ นั่นแหละ การันตีรออยู่ การันตีก็การันตีนะครับ เปิดไปอีก ตัวเดียวก็น่าจะสามดาวห้าดาว พอหรือเปล่าไม่รู้เหมือนกันนะครับ ชิง ก่อนการันตีขาดอีกหกโล อย่าหลุดเลทนะ เซสึนะ อย่าหยุดเลท เปิดไปครับ แล้วก็ลุง เซสึนะ โอเค ต้องอย่างนี้สิครับ อย่างน้อยก็ไม่หลุดเลท ผมก็ยังได้ตัวละคร จิ้งจอกมาครอบครอง สุดยอดความน่ารักเซ็กซี่ สุดๆแล้วนะครับสำหรับตัวนี้ นี่แหละของจริง ฉะนั้นก็เปิดไปอีกนะครับเพื่อจะได้เพิ่ม คลิปเศษเราจะได้ไม่ต้องไปหามาเยอะ ไปอีกนิดนึง อือหือ ฟ้า เหลืออีกเท่าไหร่เนี่ย เพชร เหลืออีก สามพัน นะครับ เปิดไปอีกอ่ะ แล้วก็แก๊ก ฟ้าอีก ฟ้าแบบรัวๆ เราไม่กลัวว่าดวงจะมีไปอีก น่าจะได้อีกสักสองทีนะครับ ชิง โอเค รู้เรื่องครับ ออกตอนการันตี ก็ยังดี ตอนนั้นนะ ที่ยังได้ ส่วนตอนนี้ <laughs> เปิดเอาเศษผนึกอีกด้า เศษต้นไม้โลก ไปซื้อชิปเศษ ไม่มีให้ลุ้นเลยครับ ลุงเลิง
悪しき者は。
แล้วก็ skip ไป ตอนนี้เพชรหมดแล้ว เหลือศูนย์อีเทอร์เท่านั้น เราก็เข้าสู่ร้านค้าตรงนี้เลย ดูซิอ่าซื้อไปแล้ว ดูที่หีบสมบัติล่ะ หีบสมบัติตรงนี้มีอยู่นะครับ งั้นเดี๋ยวผมขอแลกเปลี่ยน เอาผนึก Yggdra เพิ่มเติมไปก่อน จัดไปครับ อ่ะได้เพชรมาด้วยชิง แล้วก็แลกไปอีกนะครับ หน้าที่สาม หน้าที่สี่ อีกสองร้อยเจ็ดสิบ กดมาอุ้ยมีตั๋ววาคิรีด้วย เขาก็แจกเยอะอยู่นะ มีอีกไหมตั๋ววาคิรี เหมือนจะหมดรอบที่หก แล้วก็คราวนี้นะครับ ไปซื้อชิปเศษ แล้วเดี๋ยวเราจะได้อัปเกรดแบบทีเดียว เข้าสู่ร้านค้าปึ๊บ แล้วก็ต้นไม้โลกเลือกเซสึนะนี่เลยครับชิ้นส่วนเซสึนะเราได้มาแค่ตัวเดียว แต่น่าจะพอทำอยู่นะห้าดาว เพราะผมมีเป็นพัน ผมดองมาเพื่อการนี้สี่ดาวใช่ไหมแล้วก็ไปอีกครับวิ่งแล้วก็ไปอีกครับหนึ่งร้อยห้าสิบชิปเศษอ่าซื้อหมดแล้วพออยู่ <laughs> จากเป็นพันเหลือไม่เท่าไหร่ไม่ได้ไงไม่อัปเกรดไม่ได้ก่อนอื่นเลยก็คือเอาเลเวลให้เต็มให้ตันไปก่อนนะครับหกสิบเจ็ดแล้วก็อัปเกรดเลเวล skill นะครับหกสิบเจ็ดจัดไปนะครับอันนี้อีกระดับห้าไปก่อนแล้วก็ระดับหกได้ไหมระดับหกไม่พอขาดวัตถุดิบนิดนึงเราก็ขึ้นระดับหกจากตรงนี้เราค่อยหาขึ้นระดับเจ็ดแต่ก่อนอื่นเรามาเลื่อนขั้นกันก่อนนี่เลยครับแข็งแกร่งขึ้นอีกเล็กน้อยแล้วนะเซซึนะ
わらわもまだ強くなれたか。
โอ้ ฉากสวยจริงๆครับ ส่ง love ไปสักทีหนึ่ง ใครไม่เปิดนี่บอกเลยพลาดนะครับ ตัวนี้ สี่ดาวเรียบร้อย ดูความต่างระหว่างสามดาวสามดาวก็เซ็กซี่อยู่แล้วสี่ดาวหนักเลยครับเซ็กซี่หนักโชว์ต้นขาแล้วก็จัดไปครับเลื่อนขั้นสู่ห้าดาวปลดล็อกพลังที่แท้จริงของจิ้งจอกสาวเลื่อนขั้นเข้าไปแล้วก็ skill นะครับอัปเกรดไปทีนึงพอไหมเนี่ยไม่พอด้วยที่อัปเกรด skill ขาดเล็กน้อยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราค่อยไปหาเพิ่มตอนนี้เราก็มาเปลี่ยนรูปโปรไฟล์นี่เลยครับเปลี่ยนเข้าไปเปลี่ยนเสร็จอันนี้เขามายืนตรงนี้แล้วใช่ไหมเราก็มาสลับตรงนี้ต่อนี่โอ้โห <laughs> อลังการมีออร่าด้วย ลองปิดดูเห็นไหมมาเดี๋ยวเราเอาไปลองต่อสู้กันดูหน่อยละกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง แต่ข้อดีของเซสึนะจะอยู่ที่ passive เพราะแค่เราโจมตีปกติก็จะมีโอกาสถึง สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะมอบสถานะนอนหลับให้ แต่ถ้าเรา ultimate อันนี้จะมีโอกาสถึง หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันเนี่ยแหละตัวละครที่เก่งได้หลากหลายรูปแบบ ลองดูนะการโจมตีเดี่ยว แบบนี้เลยครับ นอนหลับเฉย บางทีก็หลับง่ายเกิน หรืออย่าง skill นี้นะครับ ตีเข้าไปนี่หลับ ulti ล่ะ จะเป็นแบบนี้เลย เผาหลับ โอ้โห <laughs> อ่ะเดี๋ยวดูใหม่ เจเข้ามาแล้ว โจมตีเดียวแบบนี้ ชิง โจมตี skill ที่สองนะครับ แบบนี้ แล้วก็ ultimate skill จะเป็นแบบนี้ แต่การใส่สัตว์เลี้ยงนะครับ อย่าไปใส่สัตว์เลี้ยงที่โจมตี ไม่งั้นเราจะเสีย skill ฟรี ให้ไปใส่ตัวละครอื่นๆแทนนะ อย่างเช่นตัวไหนล่ะ ก็จะแนะนำเป็นตัวนี้เลยครับ โกมิมิก เปิดเกาะให้กับพันธมิตรทั้งหมด น่าจะเป็นหนึ่งคู่หูที่เข้ากับเซสึนะได้ดีมากๆ ยิ่งไปกว่านั้นนะครับ เซสึนะอาจจะต้องไปเข้าคู่กับทีม ซี ซี และต้อง control ด้วยมือด้วยตัวเอง ตีบอสอย่างบอสชมรมเนี่ย เซสึนะสามารถใช้ได้ดีมากๆเลยนะครับ เดี๋ยวเราเปิด skill ก่อนโจมตี เปิด skill นี้ ของยูเรียทำให้ติดสถานะเลือดไหลหรือเสียเลือด จะใส่พิษเพิ่มเติมก็ได้นะอ่ะเดี๋ยวผมจะตีด้วย skill นี้ไปก่อน ปุ้ม ใส่พิษแล้วก็ลง skill หนึ่งเข้าไปนะครับ ติดนอนหลับด้วย แบบนี้เลย เออถูกพิษนะครับ ถูกพิษ ถูกสถานะ ถูกไฟเผา ความเสียหายต่อเนื่องอะไรก็ได้ เขาก็ยังติดหลับอยู่ดี แต่โดยปกติแล้วเราก็จะเปิด คู่กับดาโกนิก้า โจมตีเข้าไป ปึ้ม ใส่เผา ulti อะไรพวกนี้ ได้หมดเลยนะครับ อ่ะเดี๋ยวผมจะเปิดท่าไม้ตายอีกสักทีหนึ่ง ของเซซึนะ เผาไปครับ ติดพิษ เดี๋ยวค่อยเอามาตีบอสชมรมให้ดูแล้วกันนะครับ ว่าจะเป็นยังไง ว่าจะเถื่อนมากน้อยขนาดไหน แต่แค่นี้ก็หายไปแล้วนะ อ่ะ แล้วก็เผาครับ แบบนี้เลย ด้วยซันเดีย แล้วก็เซซึนะ skill ที่สอง ใบ skill แรก โจมตีด้วยตัวนี้อีก ยังไงสิ หลับแล้วหลับอีก แล้วก็ buff ให้เซซึนะแล้วกันนะครับ เราจะได้ท่าไม้ตายในรอบหน้า นี่ติดเผาไหม้ติดหลับ ใส่พิษเข้าไปอีกสักทีนึง แล้วก็ใส่เสียเลือด โช ยัง ยังไม่หล่นเหรอ เดี๋ยวจะลองใส่หลับดู จะหล่นก่อนหรือเปล่า โอเค ไม่หล่นนะครับ แล้วก็ตีตัวนี้ ปั๊ม แล้วก็สิ้นสุด turn เดี๋ยวเรามาดูกัน หลับไหล นอนหล่น <laughs> เรียกว่าอย่างนั้นเลยก็ว่าได้ครับ โอ้เขาดีจริงนะครับ อ่ะ ผมลง skill ไปก่อน ลืมดูว่าด่านนี้มีสอง wave เราก็ใส่ภูมิตกเข้าไป แล้วก็เปิดเพิ่มพลังงานอีเทอร์ใส่เสียเลือด เดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวเราค่อย ว่ากันนะครับ รอบนี้อาจจะต้องโดนหนักหน่วงหน่อย โดนเจ็บจุกและจะจบหรือเปล่า อุ้ย มีฟื้นฟู มีฟื้นฟู อื้อหือทุบแล้วทุบอีก แต่แค่นี้ก็จะหล่นแล้วนะเนี่ย ความเสียหายแบบเต็มที่ แล้วเราก็เปิดท่าไม้ตายหน่อยแล้วกันนะครับ ชิง ของเฮเลนาตีด้วย skill สองไหมใบอะ ใบเข้าไปครับ ด้วย skill ธรรมดา แล้วก็ท่าไม้ตายของเซสึนะใส่เข้าไป บอสจะยืนได้ไหมล่ะ ได้โลของคู่หู ตอนนี้หลับไหลฟื้นฟูแล้วยังไง จะได้ที่ไหนล่ะหล่นอยู่ดีครับ เปิดท่าไม้ตายหน่อย ของดาโกนิก้า ชิง เพิ่มพลังโจมตีเคลือบ เวทมนต์ไปอีก โจมตีด้วยยูเรียใส่เสียเลือด แล้วก็เดี๋ยวเราจะโจมตีด้วย skill หนึ่ง ใส่น้ำแข็งกัดไปก่อนแล้วก็เผาไหม้นะครับ แบบนี้เลย ดูสิ หลับไหม skill หนึ่ง ไม่หลับไม่เป็นไร เดี๋ยวตีรอบหน้าเอาก็ได้ ฮิวได้ฮิวไป แต่สถานะเยอะหน่อยนะ แล้วก็ภูมิตกไปอีกสักทีครับ ตัวนี้ใส่พิษหยอดหยอดเข้าไป ยังไงสิ อ่า skill สอง skill หนึ่ง skill สองติดหลับติดล็อก แล้วก็ท่าไม่ตายนะครับ เราก็จะเปิดตั้งโล่หน่อย หล่นไหม ติดพิษแต่ไม่หล่น งั้นก็หล่น ด้วยยูเรีย แม้เดี๋ยวจะตีธรรมดาอีกนะ skill ทั่วไปครับ แรงแน่นอนจิ้งจก <laughs> จิ้งจอกหรือเปล่า จิ้งจอกเอาหางครับ ปิดฉากเซซึนะ ลมหายใจจิ้งจอก แค่นี้ก็จอดซะแล้ว นี่ก็จะเป็นเซซึนะหนึ่งตัวละครที่ไม่ควรพลาดกับตู้ rate up จิ้งจอกมายา ผ่านแล้วพลาดเลยไม่เปิดไม่ได้นะครับ รวมถึงกิจกรรมตะลุยบ้านผีสิงยังแลกชิปเศษของเซซึนะและก็ตัวละครอื่นๆอีกมากมาย และเขายังมีหีบสมบัติ เราเอารูปวิญญาณมาเล่นกิจกรรมตรงนี้ได้นะครับเรียกได้ว่าแจกของเยอะไม่แพ้กัน ผมก็ได้ของมาโคตรเยอะ ยังไงสำหรับใน part นี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ เจอกันใหม่ part หน้าไปก่อนนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับที่เข้ามารับชมไปแล้วครับ